14 ซีรีส์เกาหลีเรื่องใหม่ที่เตรียม on air ในเดือนสิงหาคมนี้ เดือนนี้จัดหนักจัดเต็มมาก มีหลายแนวให้เลือกชม ไปปักหมุดกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดู เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่นะคะอนาคตสดใส แต่หลังจากเขาได้รับบาดเจ็บ เขาก็สูญเสียความภาคภูมิใจในตน ซีรีส์โรแมนติก Love andante เล่าเรื่องราวในหมู่บ้านสันติภาพ ระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ในเขตปลอดทหาร อิมจูฮยอง นักเปียโนหนุ่มจากกรุงโซล ต้องมาอาศัยอยู่กับฮานากยอง แพทย์สาวจากพยองยาง โดยไม่คาดคิด เนื่องจากข้อผิดพลาดของระบบ AI ในการคัดเลือกผู้อยู่อาศัยในหมู่บ้านสันติภาพ นำแสดงโดย ควอนฮยอนบิน ซงจีอู เริ่ม on air 7 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
마을, 그곳에 잊지 못할 그녀와 내가 함께 있었다.
ซีรีส์แนวครอบครัว Romance in the House เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มที่หย่าร้างกับภรรยาของเขาไปเมื่อ 11 ปีก่อนตอนที่ธุรกิจของเขาล้มละลาย แต่ตอนนี้เขาได้กลับมาพบกับอดีตภรรยาและลูกสาวของเขาอีกครั้ง หลังจากที่เขากลายเป็นมหาเศรษฐี แต่ลูกสาวของเขาดันเย็นชากับเขามากๆ นำแสดงโดยจีจินฮี คิมจีซู ซนนาอึน ชเวมินโฮ ยุนซานฮา เริ่ม on air 10 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Netflix ค่ะ
아직 이쁘네.
ซีรีส์ดราม่าระทึกขวัญ Your Honor เล่าเรื่องราวของผู้พิพากษาที่ต้องเผชิญหน้ากับคำตัดสินของลูกชายที่เกี่ยวข้องกับคดีชนแล้วหนี และหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมที่ต้องการแก้แค้นให้กับลูกชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้ นำแสดงโดยซนฮยอนจู คิมคยองมิน คิมโดฮุน ฮอนัมจุน จองอึนแช เริ่ม on air 12 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
열 놈이든 20놈이든 다 죽일 거야.
ซีรีส์ไซไฟระทึกขวัญ The Tyrant เล่าเรื่องราวเมื่อหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ ค้นพบแผนลับของรัฐบาลเกาหลีที่เรียกว่า The Tyrant Project ในการพัฒนาอาวุธชีวภาพที่สามารถเพิ่มความสามารถของมนุษย์ สหรัฐจึงเรียกร้องให้ยุติโครงการนี้ และส่งมอบตัวอย่างทดลองชุดสุดท้ายมาให้ แต่กลับมีกลุ่มคนปริศนาโจมตีระหว่างการส่งมอบ และพยายามขโมยตัวอย่างทดลองนี้ไป จนเกิดการแย่งชิงกันจากหลายฝ่าย นำแสดงโดยชาซึงวอน kim seon ho คิมคังอู โจยุนซู เริ่ม on air 14 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Disney Plus Hotstar ค่ะ ซีรีส์ดราม่าระทึกขวัญ Perfect Family เล่าเรื่องราวของครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่ทุกอย่างต้องสั่นคลอน เมื่อลูกสาวบุญธรรมที่รับเลี้ยงมา สารภาพว่าฆ่าเพื่อนตัวเองตาย ทำให้เธอเกิดความสับสนภายในใจ และได้เผชิญหน้ากับความจริงในอดีต ในขณะที่พ่อแม่บุญธรรมก็พยายามสืบหาความจริงเพื่อปกป้องเธอนำแสดงโดยพักจูฮยอน ยุนเซอา คิมยองชอน คิมยองแด เริ่ม on air 14 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ viu ค่ะ
왜 그러니? 엄마, 제가 사람을 죽였어요.
ซีรีส์สืบสวน Blackout เล่าเรื่องราวของโกจองอู ชายหนุ่มที่ตอนเขาอายุ 19 ปี เขาเป็นนักเรียนดีเด่นที่กำลังจะเข้าเรียนแพทย์ แต่ถูกจับข้อหาฆาตกรรมเพื่อนร่วมชั้นหญิง2คน เขาจำไม่ได้ว่าเขาเป็นคนก่อเหตุหรือไม่ แถมเขาไม่เคยเห็นศพเลยด้วย หลังจากรับโทษจำคุก 10 ปี เขากลับมายังบ้านเกิดของเขา แต่มีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นรอบตัวเขา เขาจึงได้พัวพันกับนักสืบโนซังชอน ที่ร่วมมือกับเขาในการพยายามค้นหาความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต นำแสดงโดยบยอนโยฮัน โกจุน โกโบกยอน คิมโบรา เริ่ม on air 16 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ Love Next Door เล่าเรื่องราวของแบซอกรยู หญิงสาวที่ชีวิตกำลังไปได้ดีกับตำแหน่งผู้จัดการโครงการในบริษัทขนาดใหญ่ระดับโลก แต่ทุกอย่างกลับพังทลายลงอย่างไม่คาดคิด เธอจึงพยายามเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยกลับมาที่บ้านเกิด และได้พบกับชเวซึงฮโย สถาปนิกหนุ่มสุด perfect ลูกชายของเพื่อนแม่ ซึ่งเป็นเพื่อนกับเธอมาตั้งแต่เด็ก และทั้งคู่ต่างปิดบังความลับน่าอายของกันและกันไว้ นำแสดงโดย jung so min jung hae in เริ่ม on air 17 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Netflix ค่ะ
이는 어려서부터 사지 멀쩡한 날이 없다니까.
그럼 두 분 무슨 사이? 그냥 엄마 친구 아들이에요.
ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ DNA Lover เล่าเรื่องราวของโซจิน นักวิจัยสาวที่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มเพลย์บอย และออกเดินทางเพื่อค้นหาคู่ครองที่เข้ากับเธอได้ทางพันธุกรรม เพื่อความสัมพันธ์ที่มีความสุข โดยมีอยู่2คนที่ผ่านเกณฑ์ คือสูตินรีแพทย์ ยอนอู และนักดับเพลิง คังฮุน ใครจะเป็นคู่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอ นำแสดงโดยจองอินซอน ชเวชีวอน อีแทฮวาน จองยูจิน เริ่ม on air 17 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ viu ค่ะ
믿어요. 드디어 찾은 거야.
저의 DNA 러버는
한소진!
한소진 씨.
ภาคต่อซีรีส์ดราม่าชั้นดี pachinko season 2 สานต่อเรื่องราวครอบครัวผู้อพยพชาวเกาหลี เมื่อซุนจาวัยสาว ต้องพยายามปกป้องครอบครัวในโอซาก้า เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 เริ่มปะทุขึ้น และเรื่องราวของซุนจาในช่วงสูงวัย ที่ได้มาพบกับหลานชายที่โตเกียว นำแสดงโดย คิมมินฮา ยุนยอจอง อีมินโฮ จินฮา จองอึนแช คิมซองกยู เริ่ม on air 23 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่ Apple TV Plus ค่ะซีรีส์ระทึกขวัญ The Frog เล่าเรื่องราวของซังจุน ชายหนุ่มผู้ดูแลโมเตลในชนบท ในช่วงฤดูร้อนปี 2000 และยองฮา ชายรุ่นใหญ่ที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณเพียงลำพังบนภูเขา ในช่วงฤดูร้อนปี 2021 ทั้งคู่ได้พบกับหญิงสาวลึกลับคนหนึ่ง และต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่คล้ายกันจากคนละช่วงเวลา ที่ทำให้ความสงบสุขของพวกเขาถูกรบกวน นำแสดงโดยคิมยุนซอก ยุนคเยซัง โกมินชี อีจองอึน เริ่ม on air 23 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยและภาคไทยที่ Netflix 8 ตอนรวดค่ะ
아저씨!
ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ Cinderella at 2 AM เล่าเรื่องราวความซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้ No Gain No Love เล่าเรื่องราวของซนแฮยอง หญิงสาวที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียในชีวิตครั้งแล้วครั้งเล่า เธอจึงพยายามเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเอง ด้วยการจัดงานแต่งงานปลอมๆขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตัวเอง พลาดการเลื่อนตำแหน่งในบริษัท โดยมีคิมจีอุก หนุ่มพนักงานร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน มารับหน้าที่เป็นเจ้าบ่าวกำมะลอ ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักของบรรดาเพื่อนบ้านในฐานะพลเมืองต้นแบบ ผู้ไม่สามารถอยู่เฉยได้ เมื่อเห็นใครต้องการความช่วยเหลือ เขาจึงตกลงรับข้อเสนอแปลกประหลาดของแฮยอง นำแสดงโดย shin min ah คิมยองแด เริ่ม on air 26 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยที่พรามวิดีโอค่ะ
나는 손해보는 것도 싫고 내나 주는 것도 싫거든.
너 이름이 뭐니?
손해영. 나 싫어해봤자 지 손해야. 손해보기 싫어서.
ซีรีส์ย้อนยุค empress woo เล่าเรื่องราวอิงประวัติศาสตร์ในยุคโกคูรยอ เมื่อเหล่าผู้นำจาก 5 เผ่า ต่างหมายปองที่จะครองบัลลังก์หลังจากการสวรรคตอย่างกระทันหันของกษัตริย์ พวกเขาจึงออกเดินทางเพื่อสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ภายใน 24 ชั่วโมง โดยมีราชินีอูฮีเป็นเป้าหมายในการยึดอำนาจ เธอจึงต้องรักษาอำนาจผ่านการแต่งงานอาญาพิเศษ ที่หญิงม่ายจะต้องแต่งงานกับน้องชายของสามีผู้ล่วงลับ เพื่อรักษาวงศ์ตระกูล นำแสดงโดย จอนจงซอ คิมมูยอน จีชางอุก ยีซูฮยอก จองยูมี พักจีฮวาน เริ่ม on air 29 สิงหาคมนี้ ลิขสิทธิ์ซับไทยรออัปเดต
나의 운명에 대해 듣고 싶느니라.
น่าดูกันทุกเรื่องเลย ใครรอดูเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องดดู เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ